ฤดูกาลเก็บเกี่ยว ปีหกเจ็ด แปลงที่ สี่ อ่ะ จวดจวดจวดโอ้ ทีมงานคุณภาพ แป๊บเดียวเลย หนึ่งชั่วโมง เสร็จไปแล้ว สามไร่แล้ว ได้มายี่สิบสี่กระสอบอ่ะยี่สิบสองกระสอบแล้ว รูปแบบของการใช้ เครื่องจักร ก็เป็นการ ลดต้นทุน ค่าใช้จ่าย ประหยัดทั้งเวลา เรียกว่า ประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย นะ ถ้ามีใคร มีกำลัง ซื้อเครื่องจักรกลทางการเกษตรเอาไว้ใช้งานแล้วก็ ทำไร่ทำนาทำสวน ใช้แรงงานไม่ต้องเยอะเลย แค่ไม่กี่คน สองสามคนก็ทำนาได้เป็นหลาย ร้อยไร่ ก็ให้มีเครื่องจักร เครื่องจักรกลทางการเกษตรอ่ะ ยาวๆยาวๆ